สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้อยู่บนรถนะครับ ไม่ได้ไปส่งรถนะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่าหน้าจอนะครับ วันนี้เราเอาเรื่องของหน้าจอหลังพวงมาลัยก่อนนะฮะพระเอกของการรีวิวในวันนี้ก็น่าจะเป็นจอ อ่ะเดี๋ยวลองดูเนาะเดี๋ยวลองไปเปิดดูถ้ามีกุญแจเดี๋ยวตั้งให้ด้วยตัว สิบสอง นิ้วให้ด้วยนะครับ ตัว แปด นิ้วกับ สิบสอง นิ้วนะครับ Raptor ก็ตั้งเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้มีสาธิตแต่ว่ารายละเอียดในตัว Raptor เนี่ยมันจะตั้งได้มากกว่า ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไปดูพร้อมกันนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ จอวันนี้นะครับก็คือตัวจอ แปด นิ้วนะครับ ตัวจอ แปด นิ้วก็คือตัวนี้เนาะ ที่เราจะมาตั้งค่ากันนะครับ ลูกค้าผมเนี่ยออกไปเนี่ยมีอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ มีอย่างนี้ทุกคนนะครับ เป็นเป็นมาตรฐานแล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งอย่างนี้ให้ให้ทุกคนเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับแต่เพื่อ เอารถมาเข้าสู่แล้วอัปเดต ใช่ปะ แล้วก็ลืมนะครับเพราะมันนานมันไม่ค่อยได้ตั้งนะมันตั้งทีเดียวใช่ไหมครับก็ดูคลิปนี้ก็จะได้มีประโยชน์นะครับ หรือท่านใดนะครับ ไม่ได้ออกรถก๊อฟแล้วก็ เฮ้ยมันตั้งค่ายังไง บางคนเนี่ยงงอยู่เลยกิโลเมตรต่อลิตรลิตรต่อร้อยกิโลมันคืออะไรนะครับ มีปัญหากันเยอะนะครับ เห็นดูในกระทู้กันก็อ่ะวันนี้พามา วิธีตั้งค่าครับ จอ นะครับแปดนิ้วหรือสิบสองนิ้วเนี่ยนะครับ ตอนเราใช้ปุ่มตั้งค่าเราใช้ปุ่มตรงนี้ นะครับ ใช้ปุ่มตรงนี้เนาะ หน้าจอเห็นไหมครับ มาตรฐานเลยมันจะมีวัดรอบวัดรอบอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่วัดรอบอ่าความร้อนหม้อน้ำอยู่นี่นะครับ วัดรอบคืออันที่สองนะครับ ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ เปิดก็ได้ปิดก็ได้นะครับ ความเร็วนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมัน น้ำมันเติมก็จะเต็มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลขเฉลี่ย นะครับ แต่ละครั้งผมต้องบอกก่อนนะ ท่านเติมเต็มถังขับเร็วตัวเลขก็น้อยนะครับ ถ้าเติมเต็มถังถังก่อนขับช้าตัวเลขก็เยอะ เพราะมันคำนวณค่าจากที่ท่านขับนะครับ บางทีถังก่อนขับช้ามาเติมตัวเลขเยอะ ถังนี้ขับเร็วเติมอีกครั้งตัวเลขน้อยก็เป็นปกติไป นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติไป นะครับ แล้วก็รถตัวที่มีเรื่องของ auto high beam นะครับ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะก็จะมีตัว A ขึ้นตรงนี้นะครับ หลังกิโลเนาะจะมีตัว A ขึ้นนะครับ เป็นปกตินะครับเรามาดูการตั้งค่าก่อนดีกว่า ระบบระบบเราข้ามไปก่อนนะครับอ่ะ ตั้งค่าหน้าจอทำไงนะครับ ตั้งค่าหน้าจอก็ปุ่มนี้เลยเนาะโอเค ในปุ่มโอเคเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้กดตกลงได้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม back นะครับ ปุ่มนี้ก็คือเมนูอ่ะกดที่เมนู นะครับ กดที่เมนูมาปุ๊บมันจะขึ้นว่าอ่า my view เนาะอ่ะเนี่ยครับ เห็นไหมเห็นหน้าจอไหม นะครับ จอก็เปิดด้วย ผ้าก็ไม่มี กดมาที่หน้าจอปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า my view นะครับ ก็กดไปที่ my view เลยครับ รถนะครับ ถ้าไม่ใช่ Raptor นะ เนี่ยครับ กดติ๊กถูกให้หมดเลยครับ เนี่ยกำหนด My View เนี่ยมีอะไรเนี่ยติ๊กถูกให้หมดเลย นะครับ เห็นไหมครับ ติ๊กถูกให้หมดนะครับ ติ๊กถูกให้หมดปุ๊บใช่ไหมครับตอนเรากด back ออกมาเนี่ย นะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้าจอนี้นะครับตอนมาหน้าจอหลักนะครับคุณลูกค้าสามารถจะกด back นะครับจะกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้เนาะกดเนี่ยครับ เห็นไหมครับภาพมันไม่โฟกัสอ่ะ มันไม่โฟกัสมือผมอ่ะนะครับกด back นะครับหรือกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะครับเนี่ย ฟังก์ชันเมนูมันจะออกมา ใช่ไหมเมื่อฟังก์ชันมันเมนูมันออกมานะครับเรากดปุ่มโอเคเนี่ยเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันก็จะมีเมนูที่เราใช้ นะครับเราจะดูอันไหนเราก็ดู เนาะ ถ้าเราต้องการรีเซ็ตเราก็กดปุ่มโอเคค้างนะครับ กดปุ่มโอเคค้างนะครับเพื่อรีเซ็ตเนาะ ก็ปกตินะครับกดไปที่เมนูอีกทีหนึ่งนะครับวิธีการตั้งค่าหน้าจอนะครับ ก็เนี่ยต้องการตั้งอันไหนก็กดเอานะครับ มาส่วนการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเนี่ยมันมีเนื้อหาหน้าจอนะครับก็อันบน นะครับ เห็นไหมครับมาตราวัดความเร็วรองเนี่ยถ้าเกิดผมกดมันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหมใช้ไม่ใช้ก็เลือกเอานะครับมาตราวัดฝั่งซ้ายก็วัดรอบถ้าเราไม่เอาวัดรอบนะครับเราก็ติ๊กเอาวัดรอบออก นะฮะ ถ้าเราด้านขวาอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเอาฉันจะเอาอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็ติ๊กเปิดนะครับถ้าไม่เอาก็ติ๊กปิดเนาะเห็นไหมแล้วตอนเรากด back มาหน้าจอมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเนี่ยไม่มีวัดรอบแล้วเห็นไหมครับไม่มีวัดรอบด้านซ้ายมีอุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็กดนะครับกดที่เมนูแล้วก็จะใช้อันไหนก็ตั้งเอานะครับติ๊กเอาเนาะซ่อมบำรุงรถยนต์ก็ดูเรื่องของตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องนะครับปกติ แต่สิ่งที่เจอกันมีปัญหากันบ่อย ก็น่าจะเป็นเรื่องของ ภาษาไทยกับไอ้ลิตรต่อร้อยกิโลกิโลเมตรต่อลิตรนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรใช่ปะวิธีการตั้งค่าตั้งไงนะครับแต่ละจอผมไม่แน่ใจนะเป็นรุ่นไหนก็เข้าไปที่เมนูตั้งค่านะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่า นะครับแล้วเข้ามาคำว่าทั่วไปนะครับ ทั่วไปนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษอยู่ต้องการตั้งเป็นภาษาไทยตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า general เนาะก็ดูจากรูปนี้แล้วกันนะครับไอ้สามขีดเนี่ยนะครับ general ก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทย เนาะ องศาเซลเซียสนะครับคนไทยใช้องศาเซลเซียสก็ตั้งองศาเซลเซียสหรือว่าเนี่ยครับเห็นปะหน่วยระยะทาง กิโลเมตรต่อลิตรลิตรต่อร้อยกิโลไมล์ ตั้งแบบไหนตั้งให้ดีนะครับใช้แบบไหนตั้งแบบนั้นนะมาตั้งที่ตรงนี้นะครับก็ เห็นไหมทั่วไปนะครับสมมุติว่าตอนนี้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรก็จะตั้งลิตรต่อร้อยกิโล เห็นปะตรงนี้ก็จะเป็นร้อยเอ่อเป็นลิตรต่อร้อยกิโลอ่ะผมเปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับอันนี้คือวิธีการตั้งค่าหน้าจอตัวนี้เนาะ นะครับจอคนขับอ่ะพูดง่ายๆ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตัวจอสิบสองนิ้วนะครับมันบึ้มบั้มกว่า เนาะ หากุญแจก่อน เราต้องรีบตั้งค่าก่อนนะครับตอนนี้ลูกค้ามี ปัญหาเยอะเรื่อง ลิตรต่อร้อยกิโลเรื่องเข้าศูนย์มาหน้าจอไม่หายมั่งอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวเอาคันนี้แล้วกันคันนี้อยู่ในห้องส่งมอบ พระเอกของวันนะครับเพราะว่าอันนี้หน้าจอมันเป็นสิบสองกับสิบสองนะครับเดี๋ยวดูก่อน หากุญแจก่อน เลขวิน ก๊อฟขอกุญแจหน่อยครับ หนึ่งศูนย์ นี่ อ่ะ เราไปดูพร้อมกัน ก็เรียวๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ เนาะ อยากให้ลูกค้าทุกคนดูแล้วถอดรองเท้าก่อนอันนี้รถส่งมอบแล้ว ฮึบ จ้ะลง สตาร์ทรถ ขึ้นมาแบบเร่งด่วนนะครับ มาอันนี้เป็นจอ อ่าสิบสองนิ้วนะครับ นึกไม่ออก เนาะจอสิบสองนิ้วนะครับวิธีการใช้งานเนาะ ปุ่มเหมือนกันนะครับเมนู back กลับหรืออะไรยังไงใช้งานเหมือนกันนะครับจอสิบสองนิ้วจะค่อนข้างที่จะ เต็มกว่านะครับแล้วก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับถ้าเราเปิดขึ้นมานะครับอามานะครับกดที่เมนูนะครับนี่บงเบลนะครับ นี่กดได้นะครับทิปหนึ่งทิปสองเหมือนกันนะครับเห็นไหมมันก็จะมีช่องเล็กๆข้างหลังนะครับขึ้นอยู่กับเราเราเลือกอะไรอะนะครับเห็นปะ กด reset อะ reset เหมือนกันนะครับกดโอเคค้างเหมือนกันนะครับ reset เหมือนกันปกติ กดสามขีดครับมาที่เมนูเมนูมาปุ๊บกด My View เหมือนกันเลยครับ My View มาปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำว่า Calm Screen นะครับมีอะไรต่างๆนานาเนี่ยเห็นไหมเราเข้ามาที่ Config My View ก่อนนะครับ กดมาปุ๊บเนี่ยเราเอาอะไรอะ เราก็ติ๊กไปนะครับ ตามสไตล์ก็ก็ติ๊กหมดนะครับ นะครับถ้าไม่ใช่ Raptor มันติ๊กหมดได้เห็นไหมเนี่ย ไอแรงดันลมยางอ่ะก็ติ๊กหมดนะครับเห็นไหมตอนติ๊กหมดปุ๊บครั้งนี้เต็มหน้าจอไปหมดเลย ใช่ปะดูดิ นะครับเราก็จะได้ใช้อ่ะครับ เนาะเนี่ยทิปหนึ่งทิปสองนะครับเนี่ยแรงดันลมยางมันจะอยู่ได้หน้าจอเราจะได้แค่กดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเดียวอะใช่ปะมันจะได้สะดวกสบายเนี่ยแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยมีทุกอย่างอะ เห็นปะมุมต่ายมุมอะไรเนี่ย นะครับก็มีหมดนะครับ ใน Calm Screen นี่ก็คือตอนวิ่งไปปุ๊บหน้าจอมันจะเป็นอันนี้อันนี้เห็นไหมเป็นอย่างเงี้ยก็คือเราชอบใช้แบบไหนนะครับ ถ้าไม่ใช่ Raptor มันดึงขึ้นมาได้หมดเลยเนาะก็ดึงขึ้นมาแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะเรียก back ก็เนี่ยครับกด back ก็ขึ้นเป็นเมนูออกมานะครับก็ ดูแล้วกันนะครับ setting เหมือนกันนะครับเข้ามาที่ setting อ่ะกด นะครับ setting ก็ ผมไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนไหมอ่ะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนดีกว่านะครับอันนี้หน้าจอเหมือนไม่เหมือนกันแล้วใช่ปะเห็นปะจอคนละตัวอันนี้เมนูอยู่ตรงกลาง คำเมนูนะครับอันนั้นเป็นรูปรถอันนี้เป็นรูปอย่างนี้นะครับจอสิบสองนิ้วเหมือนกันจอคนละรุ่น General เห็นไหมครับสังเกตจากรูปสามขีดแหละครับ เนาะเผื่อบางคนไม่ไม่แน่ใจไม่ทราบภาษาอังกฤษนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทย เห็นปะ มันก็จะขึ้นคำว่าเป็นทั่วไป
ตั้งเป็นภาษาไทย
นะ ลิตรต่อร้อยกิโลเห็นไหมครับหน่วยเราก็เปลี่ยนเป็นกิโลเมตรต่อลิตร ใช่ไหมครับเหมือนกัน นะฮะ ปึ๊บอ่าเราก็มาดูนะครับ เห็นไหมก็เป็นภาษาไทยแล้วนะครับอ่ะเรามาเข้าที่เมนูคำว่าตั้งค่ากำหนดมาตรวัดครับ อันนี้มันจะมีแสดงมาตรวัดคืออะไรถ้าเราเอาออกมันจะหายไปทั้งคู่นะก็คืออุณหภูมิน้ำมันเครื่องกับอุณหภูมิน้ำมันเกียร์มันก็จะหายไปนะครับถ้าแสดงมาตรวัดจอสิบสองนิ้วก็กดมาพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นพี่แรปเตอร์เขาก็จะมีแยกได้เลยนะซ้ายขวานะครับคุณยาวตรงกลางอะไรยังไงเขาก็แล้วแต่คุณไอ้สามสี่อันนั่นนะครับก็ตั้งได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ความเร็วรองเราเลือกได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนิ้วชี้กับนี่ ครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้ละคนไทยอ่ะ นะครับก็ถ้าเกิดเป็นว่าจะใช้ก็ดึงออกมาไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับตัวนี้ก็เรื่องของ ตัว เห็นไหมแรงดันลมยางนะครับตรวจลมยางเครื่องนะครับตัวคุณภาพน้ำมันเครื่องแรงดันลมยางจะอยู่ในนี้ด้วยนะ เนี่ยครับแรงดันลมยางก็มีให้ตั้งนะครับ เออคุณจะใช้แบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่เติมต้องมา reset นะครับเข้ามาแล้วกดเนี่ย reset ค้างไว้นะครับเพื่อ เพื่อที่จะ reset เป็นตัวอันที่เราเราเขาเรียกอะไรครับเราใช้ล่าสุดนะครับอ่าเราก็มาดูเอา เนาะเราตั้งใช้งานแบบไหนอะครับก็ขึ้นอยู่กับเราแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ อยากมาตั้งให้ลูกค้าดูก็เนี่ยแหละครับหน้าจอเพราะตอนนี้รถเอาเข้าศูนย์เช็คระยะกันเยอะออกไปปุ๊บไม่เหมือนเดิมผมก็ไม่แน่ใจนะมันไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรนะครับเขาไม่ได้ตั้งคืนกลับมาให้หรืออะไรยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกบางทีเรารู้ไว้ก็ดีสำหรับตัวเรา นะครับนี่เห็นไหมหน้าจอก็แตกต่างกันเนาะ ตัวนี้เรื่องของเกี่ยวกับโหมดการขับขี่มันก็จะอยู่แถวละแวกเนี่ย นะครับ อันนี้ตั้งค่าหน้าจอได้แล้วนะครับก็ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ลูกค้าทุกท่านที่ เป็นเจ้าของรถนะครับหรือกำลังจะซื้อรถแล้วเราจะได้ดูว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังจะออกรถใหม่แล้วรถใหม่เราตั้งได้ยังไงนะครับอ่ะ ก็วันนี้พามาดูเรื่องของตรงนี้เดี๋ยวก็คลิปต่อไปนะครับก็จะสาธิตเกี่ยวกับการ ตั้งค่านะครับเรื่องของกลุ่มที่เป็น รถที่มีออปชันการขับขี่เนาะรถที่มีออปชันการขับขี่คืออะไรเนี่ยระบบช่วยขับขี่ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับว่าควรจะเปิดอะไรอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวฝากติดตามคลิปหน้านะครับก็ยังไงนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เนาะยังไงฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ